เคล็ดลับวิธีเพิ่มเพื่อน โดยการลบเพื่อนที่บัญชีปิดการใช้งานนะครับ สำหรับคนที่เพื่อนเต็ม 5,000 นะครับ แล้วก็คันเพื่อนยังบ่เต็ม 5,000 ก็เฮ็ดได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวสิมาบอกอีกคลิปหนึ่งครับ สำหรับเพื่อนที่เต็ม 5,000 คนนะครับ ให้เฮานี่ไปกดรับเพื่อนก่อนนะครับ ไปกดรับเพื่อนก่อน แล้วเฟซนี่จะแจ้งเตือนให้เฮาไปจัดการเพื่อนนะครับ ก็เข้าไปค่อยๆ เลื่อนหาไหมครับ หา เลื่อนหานะครับ ขั้นแรกหาบัญชีที่ปิดการใช้งานก่อนนะครับ ส่วนเพื่อนที่บ่มีการเคลื่อนไหวนี่ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ลบบัญชีปิดการใช้งานครับ ออกให้หมดครับ หาไหมครับ แล้วก็ลบ แฮ่งลบหลายก็แฮ่งดีนะครับ ดีต่อเฮานะครับ เพราะว่าเฮาสิได้เพื่อนใหม่ๆ นะครับ เพื่อนใหม่ๆ เข้ามาอีกครับ ของผมนี่หลายเด้อครับ ของผมนี่จากผู้ติดตาม 6,000 นะครับ 6,000 พอลบแล้วนะครับ สิเหลือส่ำนี้นะครับ ประมาณ 5,900 กว่าๆ 5,900 กว่าๆ ครับ แล้วก็พอลบไปแล้ว แล้วก็ลงคลิป คลิปเรียวคลิปหนึ่งนะครับ พอลงคลิปแล้วปุ๊บ แล้วก็มันก็สิมีเพื่อนอะ แอดเพื่อนมาเต็มเลยครับบัดนี้ แอดเพื่อนมาเต็มเลยนะครับ 1 วันนี่ จากการลบเพื่อนที่ผ่านมานะครับ 1 วันนี่ จากเพื่อนที่ผมลบออกนี่ 5,900 ผู้ติดตามนะ ที่มันเหลือนะ ตอนเนี้ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 7,000 นะครับ มื้อหนึ่งครับ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่นี่อีกเพียบเลยนะครับ แล้วบัดนี้ เพื่อนที่บ่มีการเคลื่อนไหวอะ เขาก็บ่สามารถเบิ่งคลิปเราได้เด้ มีแต่เพื่อนที่เรารับมาใหม่น่ะ สามารถเบิ่งคลิปเราได้นะครับ เบิ่งคลิปเราได้แล้วก็สามารถ แล้วก็ยอดวิวเราก็สิขึ้นไปอีกครับ แล้วก็พยายามลบไปเรื่อย อย่าลบทีเดียวให้มันหมดครับ ค่อยๆ ลบครับ ค่อยๆ ลบ เพราะว่าเพื่อน 5,000 คนนี่ก็สิตาลายอยู่เด้ ผมว่าหนักอยู่ ไหนก็สิเพื่อนบ่มีการเคลื่อนไหวอีก แต่ว่าอันดับแรกอะเอาเพื่อนที่บัญชีปิดการใช้งานก่อนครับ หลายอยู่ดอก คันลองไปหาเบิ่งหลายอยู่ แล้วก็เพื่อนที่บ่มีการเคลื่อนไหวก็เอาไว้อันดับสองครับ มือหลุดซะ เมื่อย คันถูกใจก็กดไลก์กดแชร์นะครับ ลองเบิ่ง วิธีเพิ่มเพื่อนโดยการลบเพื่อนที่ปิดบัญชีไปก่อนหน้านั้น บางคนก็สิมีสามเฟซ สี่เฟซ แต่ว่าใช้เฟซเดียวเด้ เฟซประมาณ 4-5 ปีที่แล้วก็บ่ใช้ละ ประมาณนี้ครับ มันสิกลายเป็นคนเดียวมีประมาณสี่ห้าเฟซอะครับ หมู่เฮา เฮาก็ต้องตามมาลบพวกนั้นแหละครับ ที่เขาปิดบัญชีครับ ขอบคุณครับ